สวัสดีครับแผ่นดินไทยตลอดสี่สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับได้พยายามทําให้คุณผู้ชมเห็นภาพใหญ่นะครับว่ากําลังเกิดวิกฤตอะไรบ้างในภาคเษกษตรกรรมของไทยนะครับโดยเฉพาะวิกฤตทางด้านการที่ไม่สามารถที่จะพึ่งพิงตนเองได้ทุกสิ่งทุกอย่างต้องอาศัยทั้งปุ๋ยสารเคมียาฆ่า,าแมลงซึ่งนําเข้าจากต่างประเทศนะครับโดยทุกสิ่งทุกอย่างนั้นต่างก็มุ่งไปที่จุดหมายปลายทางเดียวกันนั่นก็คือหวังว่าพืชพันธุ์ธัญญาหารพืชผักผลไม้ของตอนเองนั้น จะเติบโตได้เร็วให้ทันกับความต้องการของตลาดเพื่อที่จะนําไปขายและได้เงินกลับมาเป็นสิ่งตอบแทนนะครับโดยที่ลืมคิดไปว่าบรรดายาฆ่า,มาแมลงสารเคมีที่นํามาใช้นั้นจะตกค้างอยู่ในพืชพันธุ์ธัญญาหารรวมถึงตกค้างอยู่ในผืนดินแห่งชีวิตด้วยนะครับเพราะฉะนั้นรายการแผ่นดินไทยในวันนี้คงไม่ใช่เพียงเพียงแค่การตั้งคําถามว่าเราจะหาผักพืชผักผลไม้ที่ปลอดภัยรับประทานได้อย่างไรแล้วเราจะหลีกเลี่ยงจากผักที่เต็มไปด้วยสารพิษได้อย่างไรนะครับ แต่เราจะมีคําถามใหญ่กว่าน,นั้นนั่นก็คือว่าในฐานะที่เราเป็นผู้บริโภคเราจะมีส่วนช่วยอย่างไรบ้างที่จะทําให้เกษตรกรน,นั้นหลุดพ้นไปจากวงจรการใช้สารเคมีและยาฆ่ามาแมลงในการทําการเกษตรนะครับร่วมหาทางออกเหล่านี้ได้ในแผ่นดินไทยคืนวันนี้ครับ อดสารพิษอายุจะยืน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 กินอยู่เรียบง่ายได้ประโยชน์บนพื้นฐานเศรษฐกิจพอเพียงคุณผู้ชมเห็นคุณตาคุณยายในโฆษณาชุดนี้หรือเปล่าครับการที่คนทั้งคู่จะมีอายุยืนยาวมาจนถึงทุกวันนี้ได้ไม่ใช่แค่ความรักเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ทั้งคู่ยังต้องดูแลกันและกันด้วยอาหารที่ปลอดภัยแล้วชีวิตของคุณหล่ะจะเป็นอย่างไรถ้าไม่มีคนห่วงใยคอยดูแลอาหารที่ปลอดภัยให้คุณรับประทานคุณเคยได้ยินหรือไม่ครับว่าเมื่อคุณกินอะไรร่างกายคุณก็จะเป็นเช่นนั้นแต่ปัญหาสำคัญก็คือคุณไม่รู้ว่าคุณกินอะไรเมื่อทุกวันนี้การผลิตอาหารถูกนำเข้าสู่สายพานการผลิต ที่เดินเครื่องแบบไม่มีวันหยุดผู้ผลิตอาหารต้องเร่งเปลี่ยนให้ทันกับความต้องการของตลาดและผู้บริโภคเพื่อสนองตอบต่อจํานวนประชากรที่เพิ่มมากขึ้นและค่านิยมการบริโภคที่หลากหลายการผลิตจึงต้องทําแบบเร่งด่วนเร่งให้โตไวๆเพื่อที่จะได้นําออกขายสู่ท้องตลาดและให้ได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่ามีกําไรแต่เราอาจลืมคิดไปว่า ทุกขั้นตอนของการเร่งรีบให้ได้ตามใจปรารถนาล้วนต้องพึ่งผายาบำรุงปุย๋ยยาปฏิชีพนะและสารเคมีสารพัดประเภทเมื่อเป็นเช่นนี้จึงอดที่จะตั้งคำถามไม่ได้ว่าอาหารหลักทั้ง5้าหมู่ทั้งคาร์โบไฮเดรตจากแป้งและน้ำตาลโปรตีนจากเนื้อสัตว์ไขมันรวมทั้งเกลือแร่และวิตามินจากผักยังทำหน้าที่เป็นอาหารที่จำเป็นสำหรับร่างกายอยู่ได้กลายเป็นยาพิษที่ค่อยๆบั่นทอนชีวิตของเราแบบไม่ทันรู้ตัว ักคือหนึ่งในอาหารหลักห้าหมู่ที่คุณขาดไม่ได้มีผักมากมายหลายชนิดที่เราทุกคนกินเป็นอาหารประจําวันและในการรับรู้ของคนส่วนใหญ่ผักก็มีสรรพคุณมากมายมีสารอาหารที่จําเป็นต่อสุขภาพร่างกายช่วยสร้างความสมดุลให้กับร่างกายของเราผักดีหนึ่งช่วยกันขับถ่ายสองมันช่วยให้หลำไส้เราโอเคนะ้ทำให้ระบบเราดีขึ้น ตัวเราไม่อึดอัดไม่แน่นมันมีสรรพคุณเยอะแยะเลยค่ะแต่อันดับแรกก็คือถ่ายสะดวกคุณสมบัติของผักคืออาหารจากธรรมชาติที่เต็มไปได้วยคุณค่าทางโภชนาการอุดมไปด้วยวิตามินแร่ธาตุเส้นใยอาหารจากผลการวิจัยของมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาพบว่าผักมีสารต้านอนุมูลอิสระชื่อบโอฟลาโวนอยด์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการต่างให้คำยืนยันว่าผัก มีสารชีวเคมีที่ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายสารอาหารที่มีประโยชน์นะครับในผักเนี่ยก็มีอยู่หลายกลุ่มก็คือพวกใย,ยอาหารหรือไดเทรีไฟเบอร์เนี่ยในผักจัดว่ามีสารกลุ่มนี้เนี่ยเยอะนะครับซึ่งไฟเบอร์เนี่ยก็จะช่วยในการขับถ่ายนะครับของร่างกายไม่ให้ท้องผูกนะครับแล้วก็ขับถ่ายสารพิษออกไปด้วย นะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มของวิตามินนะครับวิตามินที่มีเยอะๆเนี่ยก็คือพวกวิตามินซีอีกกลุ่มหนึ่งที่มีความสำคัญคก็คือผักพวกที่มีสีเขียวนะเขียวเข้มหรือว่ามีสีออกแดงออกส้มนะครับก็พวกแคโรทีนอยนะครับแคโรทีนอยเนี่ยประโยชน์ของมันนะครับที่เราทานเข้าไปเนี่ย ก็คือทําให้ต่อต้านอนุมูลอิสระ,ะอันนั้นส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งเนี่ยพอทานเข้าไปเนี่ยร่างกายเราจะเปลี่ยนนะครับแคโรทีนอยด์บางส่วนเนี่ยไปเป็นวิตามินเอนะครับซึ่งก็จะช่วยทําให้เยื่อบุต,ต่างๆในร่างกายเนี่ยดีขึ้นเมื่อผักเป็นอาหารที่ทุกคนให้ความไว้วางใจในคุณค่าทางโภชนาการแต่คุณจะทราบได้อย่างไร ว่าผักจากแหล่งที่คุณเลือกซื้อและผักที่คุณเลือกรับประทานเป็นผักที่ปลอดภัยจากสารพิษไม่รู้เหมือนกันเลยครับว,ว่ามันคืออะไรผักปลอสารพิษคุผักอะไรบ้างอย่างมันก็มีสารพิษหมดนะแต่ว่าจะมากหรือน้อยแค่นั้นผู้บริโภคบางส่วนอาจจะมีความรู้อยู่บ้างว่าผักบางชนิดที่ซื้อไปรับประทานอาจจะปนเปื้อนสารเคมี แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ตระหนักถึงอันตรายห้ายแรงที่จะเกิดขึ้นแต่ส่วนมากมก็จะเลือกเน้นสวยไว้ก่อนก็อ,อยากได้ผักที่สวยๆครับเกณฑ์การตัดสินใจเลือกซื้อผักจากความสวยของใบความใหญ่ของต้นและสิ่งสําคัญคือต้องมีราคาถูกกลายเป็นความสําคัญอันดับแรกๆที่บทบังภัยร้ายที่แฝงตัวมากับผักนานา,นาชนิดเป็นภัยร้ายที่ผู้บริโภคกลับต้องเสียเงินซื้อ จากการสำรวจของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาในปี2551พบว่าผักที่มีสารพิษตกค้าง5อันดับอันตรายคือผักคะนา้าผักชีขึ้นช่ายพลิกขี่หนูและมะเขือเปราบซึ่งสารเคมีที่ตรวจพบในปริมาณมากคือสารเคมีที่มากับยากำจัดศัตรูพืชในแต่ละปีมีผู้ป่วยจำนวนมากที่หาสาเหตุของการเป็นโรคมะเร็งไม่ได้ ผู้ป่วยหลายท่านไม่เคยมีกิจกรรมที่สร้างปัจจัยเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งจึงเกิดข้อกังขาว่าโรคร้ายอย่างมะเร็งเกิดขึ้นกับตนเองได้อย่างไรปัจจัยเสี่ยงใกล้ตัวที่หลายคนมองข้ามนั่นก็คือการได้รับสารพิษตกค้างจากการบริโภคพ,พืชผักในแต่ละวันเป็นการสะสมพิษร้ายที่มองไม่เห็นแต่อันตรายถึงชีวิตกระทรวงสาธารณสุขรายงานว่า12ปีที่ผ่านมา คนไทยป่วยและตายจากสารเคมีถึงปีละกว่า5,000คนพบสารเคมีปนเปื้อนในเลือดเกษตรกรทั่วประเทศอัตราการป่วยจากโรคมะเร็งสูงขึ้นและมีข้อยืนยันว่าความเจ็บป่วยเหล่านี้มาจากการได้รับสารเคมีปนเปื้อนในน้ำและอาหารมีคำยืนยันมากมายจากแพทย์และนักวิชาการว่าความเจ็บป่วยเรื้อรังที่ทำให้เกิดโรคร้ายแรงสาเหตุหนึ่งนั้นก็มาจากการได้รับสารพิษตกค้างจากพืชผลทางการเกษตร แต่ในฐคณะของผู้บริโภคธรรมดาเราจะแน่ใจได้อย่างไรว่าผักที่เราหาซื้อมารับประทานนั้นปลอดภัยดูอย่างไรว่าผักเหล่านั้นปราศจากสารเคมี